โครงการประกวดภาพถ่ายอนุรักษ์ธรรมชาติ สัตว์มีค่าป่ามีคุณ หนึ่งในกิจกรรมปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการทรูปลูกปัญญา ชวนผู้รักธรรมชาติ ออกไปสัมผัสความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมจัดอบรมเทคนิคการถ่ายภาพธรรมชาติ แก่ผู้สนใจและพนักงานกลุ่มบริษัททรูที่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สี่สิบ คน ทิ้งทวนทริปสุดท้ายก่อนอุทยานปิดเพื่อพักฟื้นธรรมชาติในปีนี้ งานนี้ได้รับเกียรติจากช่างภาพมืออาชีพ คุณชัยวัฒน์ชาติปรีชา ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพ และกลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งได้มาถ่ายทอดเทคนิคและประสบการณ์ในการถ่ายภาพ แนะวิธีถ่ายภาพธรรมชาติต่างๆ แบบตัวต่อตัวอย่างเป็นกันเอง โดยผู้เข้าร่วมอบรมได้ทดลองถ่ายภาพฝูงผีเสื้อในป่า ภาพวิวทิวเขาสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ภาพทะเลหมอกบนยอดเขาพะเนินทุ่ง ปิดท้ายทริปด้วยทิวทัศน์ผืนน้ำตัดกับท้องฟ้าบนสันเขื่อนแก่งกระจาน นอกจากนี้คุณสุรัตน์ชัยเกิดฉาย ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูนก ก็ได้ให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการดูนก และความสำคัญของนก ซึ่งมีมากกว่า สี่ร้อย สายพันธุ์ในป่าแห่งนี้
คิดว่าโครงการอย่างนี้ฮะสามารถที่จะ ปลูกสำนึกให้กับคนที่มีร่วมโครงการต่อไปอนาคตมากมาย และควรจะมีต่อต่อไปมีประโยชน์มากครับ
สิ่งที่ได้อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ ได้เพื่อนใน Facebook ไปหลายคนเลยนะครับ แล้วก็ ที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ถ่ายโหมด M แน่ๆเลยฮะรอบนี้ได้ถ่ายโหมด M เป็นละ จากที่เคยถ่ายแต่โหมด P มาก่อนนะครับ
ครั้งหน้าถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจหรือมีเวลาว่างอยากร่วมกิจกรรมดีๆ และมีประโยชน์เชิญได้นะคะ มันสนุกมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมอบรมการถ่ายภาพจัดขึ้นทุกปี เป็นส่วนหนึ่งของโครงการประกวดภาพถ่ายอนุรักษ์ธรรมชาติ สัตว์มีค่าป่ามีคุณ ที่มุ่งหวังกระตุ้นจิตสำนึกของคนไทย ให้รักษาและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่เพื่อลูกหลานต่อไปในอนาคต ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา